เฮียตีให้เลขยังไง เวลาเฮียตีให้เลขหวยไทยเนี่ยเฮียตีให้เลขยังไงคำนวณยังไงวิเคราะห์ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูผมจะพามาชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนและทุกท่านนะครับผมอ่ามาครับมาครับ สำหรับหวยรัฐบาลไทยเนาะสำหรับหวยรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับผมเนี่ยคำนวณได้ตัวเนี้ยทุกคน ผมเชื่อว่า หลายเลขที่ตรงนะครับหลายเลขที่ตรงกับเลขดังนะครับพี่ฟังผมนะพี่ฟังผมนะครับถ้าเกิดว่าพี่เห็นเลขไหนในตารางถูกชะตาต้องใจนะครับจะซื้อสามตัวจะซื้อสองตัวเนี่ยจับในตารางนะเพราะว่าเลขชุดนี้นะครับเป็นเลขที่คำนวณแล้วนะครับว่ามีโอกาสนะครับส่งท้ายปีมีโอกาสออกมีโอกาสเข้าเนี่ยเยอะมากๆสูงมากๆเอาเป็นว่านะสูงมากๆนะครับเลขเนี่ยมีโอกาสเข้าสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่จำเป็นนะจะต้องตามเลขที่เฮียตีเจาะทุกหางไม่จำเป็นจะซื้อตามเลขที่เฮียตีเขียนทุกหางแต่ผมอยากให้ทุกคนมีโชค ผมมั่นใจนะหวยรัฐบาลไทยงวดนี้อยู่ในตาราง หวยรัฐบาลไทยงวดนี้ อยู่ในตารางจับให้ได้จะสองตัวสามตัวก็ช่างจับให้ได้ครับพี่จับให้ได้ไล่ให้ทันหวยรัฐอ่ะอืมปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะไม่รู้จะเดจาวูหรือเปล่านะเรื่องมันจะกลับมาเริ่มใหม่หรือเปล่านะ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับสิ้นปีเนี่ยบอกเลยเพจเฮียตีคนรักหวย กรี๊ดเฮกันลั่นเพราะเข้ารัฐบาลสามตัวนะครับเพราะหวยเข้ารัฐบาลสามตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า งวดนี้เนี่ยจัดหรือเปล่า เมื่อคืนฟาดสามหน่อยวันนี้จัดรัฐบาลค่ะเฮียมาครับมาครับ มาครับเอางี้ห้าร้อยกว่าคนเลขไหน อ่ะขอคนละหนึ่งเลขจับให้ผมดูหน่อย จับให้ผมดูหน่อยจับให้ผมดูหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยเลขสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้ถ้าเลขตารางเป็นแบบเนี้ย พี่จะตามเลขอะไรไหนลองคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยอยากรู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าพี่ๆทางบ้านเนี่ยเขาดูเลขมุมมองอ่ะแต่ละคนมันต้องต่างกันอยู่แล้วนะครับร้อยคนก็ร้อยความคิดห้าร้อยคนก็ห้าร้อยความคิดพี่รันแปดเก้าจะอั้นไหมล่ะแปดศูนย์แปดห้านี่ ห้าเก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่ แปดศูนย์สี่ครับ แปดห้าเก้า เออสวยว่ะ สวยสวยพี่ยุภาพศูนย์ศูนย์แปดเก้าสวยมากนะพี่ สี่กับแปดมาตัวหนึ่งนะครับ สี่กับแปดมาตัวหนึ่งครับ แปดเก้าศูนย์ดังค่ะ อ่าสามตัวงวดนี้เฮียตีครับ ระวังเลยครับ อ่าใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่างวดนี้รวยฮะ ชอบศูนย์เหมือนกัน ชอบศูนย์เหมือนกันไม่ใช่ว่า จะแบบอวยนะผมว่างวดนี้หวยมีศูนย์ว่ะทุกคนแต่ศูนย์ล่างศูนย์บนนั่นแหละ แต่ศูนย์ล่างศูนย์บนนั่นแหละนะที่น่ากลัวนะครับแต่งวดนี้ผมว่ามีศูนย์ นะครับผมว่ามีศูนย์เอาดิ อืมผมว่ามีศูนย์นะ น่ากลัวนะ อืม งวดนี้รวยค่ะเฮงๆปังๆนะครับพี่วันนี้ เอาเถอะ เปิดไลฟ์สดมาวันนี้ มาเจอกัน มาเจอกัน เนาะ วาสนาเอ่ยบุญพาวาสนาส่งเอ่ยลำเรามาเจอกันนำเรามาพบกันนะครับ ยังไงก็ช่างวันนี้ขอให้พี่เฮงๆปังๆรวยๆ นะครับยังไงก็ช่างขอให้พี่เฮงๆปังๆรวยๆ สำหรับวันนี้นะครับวันดีนะวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเฮียตีคนรักหวยนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินนะครับคิดทองขอให้ได้ทองวันนี้ขอให้ถูกหวยมีโชคใหญ่ทุกคนทุกท่านครับวันนี้เฮียตีคนรักหวยนะครับก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านวันนี้ถูกหวยทั่วหน้าทุกคนทุกท่านเทินสาธุสาธุสาธุครับ